น้อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลี ขอจงเป็นปัจจัยลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 นมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ อ่ะ เราเริ่มต่อกันเลยนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เราถึงตรงคันตวาใช่ไหมคะ เราจะมาแปลต่อนะคะ อ่า พอเราถึงตรงคันตวา เราก็เริ่มจากตรงนี้ คันตวา แปลว่าไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วหาตวาอีก อ่า ตวาเจออีกแล้วตรงนี้นะ เราก็กั้นไว้ เรากั้นกิริยาไว้หมดเลย อันนี้เป็นกิริยาคุมภาคนะ เพราะมันอยู่ตรงจุด full stop อ่า พอคันตวาไปแล้วเสร็จเราก็มาดูตรงวันทิตวานะคะ วันทิตวาเนี่ย ปกติเนี่ยมันแปลว่าไหว้ใช่ไหมคะ ไหว้แล้วก็แล้ว อ่า แต่นี้พอเราพูดถึงใครคะ เอ่อ สัทธาพระพระศาสดาใช่ไหม เราก็เปลี่ยนตรงเนี้ย สัทธารังเนี่ย เป็นพระศาสดาใช่ไหม แล้วก็วันทิตวาก็เปลี่ยนเป็นถวาย ถวายเลยคะ บังคม แล้ว ปกติต้องแปลว่าไหว้ เรียบร้อยแล้ว เราก็ดูตรงอังค่ะ ตรงนี้ ทุติยา ทุติยาวิภัตติ ซึ่งอะไรคะ ซึ่ง เวลาเราไหว้เนี่ย ก็ซึ่งนะคะ ตัวเนี้ย ตัวกรรมมันอ่ะ จะเป็นคำว่าซึ่ง ไหว้ซึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า แล้วก็ซึ่งพระอะไรคะ พระศาสดาใช่ไหมคะ ขยื่นเลย นะคะ อ่านนะคะ อ่าเราใหม่ เอาใหม่ มันกลับมาที่เดิมแล้วเนาะ อ่า เราเริ่มตรงนี้นะคะ คันตวา ไปแล้ว เสร็จแล้ววันทิตวา ถวายบังคมแล้ว ซึ่งพระศาสดา เสร็จแล้วมาดูกิยาคุมภาคตรงนี้เลยนะคะ อ่า ตัวนี้นิสีทินะ พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเรารู้แล้วแต่เป็นนี้แปลว่านั่งใช่ไหมคะ เราเห็นสระอีตรงนี้เรารู้เลยว่าเป็นอะไรคะ อี อีอะไรคะ อชัตตมี อชัต มีแปลว่าอะไร แปลว่าแล้ว เพราะฉะนั้นแปลว่านั่งแล้วนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตัวต่อไปแล้วก็แปลเป็นอย่างนี้ อ่า ทุกอันนี้เราก็จะลูกศรไปซ้ายมือ ซึ่งอันนี้แปลไปแล้วนะ อันนี้แล้วก็แปลมาละ ลูกศรซ้ายมือนะคะ เราจะเห็นตรงนี้สระเอเป็นเจ็ดใช่ไหม สัตตมีวิภัตติ มันจะแปลว่าในก็ได้ แปลว่าที่ก็ได้ แปลว่าณก็ได้นะ เหนือบนณอะไรเงี้ย แล้วก็เอาณนะคะ ณอะไรคะ หรือว่าแปลว่าใกล้ก็ได้นะคะ ในที่นี้เราเอาแปลว่าณ ไอตัวเจ็ดเนี่ยนะคะ สัตตมี ในที่สุดนะ อ่า ในที่สุดเลยคะ ตัวนี้นะคะ แปลว่าที่สุด รอบนะคะตัวปริแปลว่ารอบนะคะไอตัวที่สุดอยู่ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วตรงนี้ปริตัวนี้อ่าที่มันเป็นเอ่อตัวเนี้ย มีสอเสือด้วยนะอ่านี่แปลว่าบริษัท นะคะ ทับศัพท์เลยเอาตัวนี้ออกก็ปอปาเปลี่ยนเป็นบอใบไม้นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นก็จะแปลตัวเจ็ดเนี่ยสัตตมีว่าในก็เป็นณนะคะณ ไม่เปลี่ยนไม่เอาในนะคะณที่สุดรอบนะตัวนี้เชื่อมว่าแห่งนะคะเชื่อมระหว่างตรงนี้แห่งนะคะแห่งอะไรคะแห่งบริษัทอันนี้เราเชื่อมด้วยอะไรคะฉัตถีตับ ปุริสสมาตรงนี้นะคะแห่งนะคะแห่งบริษัทก็จบ อ่าเราก็ขึ้นยอดหน้าใหม่นะคะเอ่อตรงนี้เป็นประโยคเล็กนอกเลยนะคะอ่าแล้วก็เริ่มจากตัวจะที่เป็นอะไรคะเป็นนิบาต จะนี่เป็นนิบาตนะคะเราก็แปลตัวแรกเลยนิบาตจะแล้วก็แปลว่าก็นะคะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วพุทธากับนามะเราแปลพร้อมกันนะ นามะเป็นใครคะเป็นนิบาตแปลว่าอะไรคะแปลว่าชื่อใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วตัวเนี้ยเป็นใครคะเป็นปัทมาวิภัตใช่ไหมแต่เป็นพหุวจนะก็มีคำว่าอะไรคะทั้งหลายเนาะอันนี้เป็นประธานมีสระอาเหมือนกับปุงลิงเนี่ยนะคะปุงลิงปุริสะ ก็จะเป็นอะไรคะสระอานะคะปุริสานะคะก็เป็นพหุวจนะเพราะฉะนั้นนี้ก็แปลว่าอันว่าจุดๆอะไรคะทั้งหลายเนี่ยเขาแปลว่าอันว่าจุดๆทั้งหลายพุทธาแปลว่าพระพุทธเจ้า ก็แปลว่าอันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอย่าลืมแปลนามะก่อนนะนามะแปลว่าชื่อ ชื่ออะไรคะอันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูตรงนี้อ่าตรงนี้มีคอมมาแปลว่าตรงนี้เป็นกริยาแต่นี้กริยาตัวนี้เป็นอะไรคะตรงนี้เป็น อันตะใช่ไหมคะอันนี้ตัวนี้มันซ้อนอยู่มันก็เลยมองไม่เห็นเลยนะคะ ขยับก่อน ขยับให้มันเห็นนะคะ อ่ะตอนนี้เราเห็นจุดแล้วนะตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นอันตะอันตะปัจจัยนะคะมันแปลว่าเมื่อ นะคะแล้วตอนนี้ราชาศัพท์แปลว่าทรงใช่ไหมตัวนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่าแสดง นะคะเทเสนตะนี่นะคะเทเสนตะอย่างนี้นะคะแปลว่าแสดงนะคะอ่ะแล้วก็เมื่อมาจากอันตะนะคะเมื่อหรืออยู่ก็ได้นะคะอันนี้ก็บอกว่าเมื่อ ทรงแสดงและนี่อะไรคะซึ่งถ้าแสดงเนี่ยมันเป็นสักกรรมธาตุธาตุที่เรียกหากรรมตรงนี้ก็เป็นซึ่งนะคะแล้วก็ใส่ตรงนี้สองนะคะอ่าซึ่งอะไรคะซึ่งพระธรรมใช่ไหมก็ซึ่งธรรม ซึ่งพระธรรมหรือซึ่งธรรมเฉยๆอย่างนี้ก็ได้นะคะเสร็จแล้วตัวต่อไปอ่าเราก็จะไปหาคำว่าตวาแล้วก็กันไว้เรียบร้อยอ่ะตวาเจอแล้วอ่ะโอโลเกตวาตวาแปลว่าแล้วใช่ไหมอันนี้เราก็เอาราชาศัพท์มีทรงตรวจ อ่าตรวจเลยคะดูทรงตรวจดูแล้วโอโลเกตวาทรงตรวจดูแล้วแล้วตอนนี้ตัวต่อมาเวลาเราตรวจใช่ไหม ตรวจเนี่ยตรวจเรียกหาใครเรียกหาซึ่งใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นซึ่งตัวนี้อังทุติยาเป็นซึ่งซึ่งอะไรคะตัวนี้เป็นธรรมะอ่าก็เรียกว่าซึ่งธรรมะ อันอะไรคะ อันเป็นอุปนิสัย อย่างนี้นะคะใช้ตัวทับศัพท์ไปเลยนะซึ่งธรรมะอันเป็นอุปนิสัยนะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูตรงนี้อานังอานังนี่เป็นอะไรคะเป็นเป็นพหุวจนะใช่ไหมมันก็จะเป็นสี่ก็ได้เป็นหกก็ได้ในที่นี้เราเป็นหกนะคะฉัตถีนะก็แปลว่าแห่งของเมื่อ แล้วก็ใช้คำว่าแห่งนะคะเลือกมาตัวหนึ่งแห่งอะไรคะตัวนี้ก็แปลว่าคุณใช่ไหมคะ เวลาเราแปลตรงเนี้ยมันเป็นว่าแปลว่าแห่งแล้วก็จุดๆๆใช่ไหมคะทั้งหลายอย่างเงี้ยเราแปลแห่งจุดๆๆทั้งหลายตัวนี้แปลว่าคุณก็ใส่ลงไปแห่งคุณทั้งหลายนะแล้วตัวต่อมาเนี่ยเขาขยายใครคะตัวนี้เป็นเป็นอะไรคะคุณนาม เอ่อเป็นวิเศษณะเป็นคุณนามตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นนามนาม นามนามเนี่ยสังเกตง่ายๆคือเขาจะมีวิภัตติเนี่ยเอ่อเป็นหกเป็นสองเป็นเจ็ดเป็นเป็นหนึ่งเป็นเอ่ออะไรพวกนี้เรียกเป็นนามนามหมดนะคะเป็นสัตตมีเป็นจตุถีเป็นปัญจมีอะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายเนี่ยจะเป็นนามนาม นะคะแล้วก็เวลาแปลก็จะต้องมีอะไรคะมีไอตัวเอ่ออายตนิบาตออกสำเนียงนะคะเรียกว่าอายตนิบาตอ่า อายตนิบาตนะคะเพราะฉะนั้นพอเราได้คำแปลของตัวนามนามที่เราแปลวิภัตนามแล้วนะแต่พอเป็นคุณนามอะค่ะวิเศษณะเนี่ยคุณนามนะคะเราจะไม่ออกสำเนียงแต่เราใช้ทำไมคะใช้เอ่อวิภัตเดียวกันเนี่ยตัวรูปภาพเนี่ยตัวรูปเนี่ยจะเป็นกันอีนังอันนี้ก็เป็นอานัง นะแต่ว่าเขาอยู่คนละลิงกันนะอ่าเขาอยู่คนละลิงแล้วตอนนี้เวลาเนี่ยเขาเป็นอะไรคะเอ่อเป็นเอ็กคนละกาลันลิงเดียวกัน ลิงเดียวกันนะคะลิงเดียวกัน เอ่อแต่ คนละกาลัน อ่านะคะเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เขาเป็นอะไรคะเขาเป็นอากาลันใช่ไหมคะอากาลันแล้วตัวนี้เป็นอะไรคะตัวนี้เป็นอีใช่ไหมอีกาลันเนี่ยบางทีก็เป็นอีก็ได้นะตอนนี้ในกรณีนี้ก็อาจจะเป็นอีกาลันอย่างนี้นะคะตอนนี้เรามาดูตัวนี้ต่อ ตัวนี้ สรณะใช่ไหมคะแล้วก็ตัวนี้ศีลใช่ไหมอันนี้ปัปพชะใช่ไหมคะเราก็มาดูตัวนี้แปลว่าบวชอันนี้แปลว่าศีลนะคะแล้วตัวนี้ก็เป็นอะไรคะเป็นสรณะก็ทับศัพท์ แปลว่าผู้แปลว่ามีแปลว่าอันแล้วก็เลือกมาตัวเดียวเอามีนะคะมีอะไรคะมีสรณะแล้วก็เราก็เชื่อมตรงนี้และ และก็อะไรคะศีล อันนี้บอกว่ามีอะไรคะมีสรณะและศีลแล้วตรงนี้เราก็และอีก เชื่อมตรงระหว่างเนี้ยและ บรรพชาใช่ไหมคะและบรรพชา แล้วตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นอาทิศัพท์อ่าในอาทิแปลว่าอะไรแปลว่าเป็นต้น อย่างนี้นะคะเราก็บอกว่ามีอะไรคะ มีสรณะและมีแล้วก็ศีลแล้วก็อะไรคะและบรรพชาอ่าเป็นต้นนะคะอาทิศัพท์เป็นต้นก็จบตรงนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้แปลหมดแล้วเราก็ไปดูต่อนะคะแล้วก็ไปหาตรงกิริยาอ่าเราดูตัวที่เรากั้นไว้ อากิริยาตัวต่อไปคือตรงนี้ตัวนี้อยู่ตรงนี้เลยอ่า semicolon นะอันนี้เป็นกริยาคุมภาคแล้วนะคะทีนี้พอเราได้เห็นตัวนี้เป็นกริยาคุมภาคตัวนี้เป็นใครคะเป็นอันติเห็นไหมตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นอันติเราดูว่าเป็นอันติปุ๊บแล้วเห็นนอนหนูแล้วมีจุดข้างล่างเนี่ยเป็นพหุวจนะ อ่านะคะเหมือนใครคะเหมือนประธานประธานตัวนี้เป็นอะไรคะทั้งหลายเนี่ยก็เป็นพหุวจนะ เพราะฉะนั้นประธานกับกริยาคุมภาคเนี่ยต้องวจนะเดียวกันคือพหุเหมือนกัน แล้วถ้าเป็นเอกะก็เป็นเอกะเหมือนกันนะอันนี้เราใส่สีเดียวกันเลยนะประธานกับกริยาคุมภาคอ่านี้ตัวติมาจากไหนคะมาจากตัวนี้เป็นอันติอ่าติก็อยู่ตรงนี้อ่านะอันนี้เป็นเอกะวจนะอันนี้เป็นพหุวจนะอันนี้อยู่ในไหนคะในวัตมนา วัตมนาวิภัตนะคะ อ่าแล้วเราก็ดูอันติอยู่ในพหุวจนะก็แปลว่าอะไรคะอยู่ย่อมจะใช่ไหมแล้วก็แปลว่าย่อม ใช่ไหมคะไอตัวติตัวเนี้ยอันตินะคะแล้วก็แปลว่าย่อมแล้วราชาศัพท์แปลว่าทรงใช่ไหมคะย่อมทรงแล้วเทเสนตินี่แปลว่าแสดง อ่าก็แปลว่าย่อมทรงแสดงแล้วตรงนี้อะไรคะ ทุติยาวิภัตติสองนะคะซึ่งอะไรคะซึ่งทำใช่ไหมคะ อ่าลบตัวนี้ออกมันเข้มไปนิด นะแล้วบอกว่า ย่อมทรงแสดงซึ่งธรรมแล้วเสร็จแล้วลูกศรแล้วก็ไปซ้ายนะคะ ลูกศรเนี่ย ลูกศรไปซ้ายก็ยังมีอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่ง ก็เหลือตัวนี้ ตอนนี้พอตัวนี้เราเห็นสระเอกับอ่านอนหนูอย่างเงี้ยนะคะเอนะก็เป็นสามใช่ไหมอ่าแล้วก็แปลตัวนี้ว่าอะไรคะตติยาวิภัตติ ตติยาวิภัตติเราก็แปลว่าด้วย นะพอเราได้เสร็จเรียบร้อยก็แบบว่าอะไร เราเห็นวอแหวนกับสอเสือใช่ไหมวอแหวนกับสอเสือเนี่ยตัวเนี้ยเขาแปลว่าอะไรคะ เออเขาแปลว่าอำนาจ นะคะอำนาจวัสสะ แปลว่าอำนาจหรือแปลว่าสามารถ อย่างนี้นะคะแปลว่าสามารถและอันนี้เป็นอัธยาศัย ทับศัพท์ อย่างเงี้ย อัธยาศัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเราแปลว่าด้วยใช่ไหมไอ้ตรงเอนะเนี่ยก็คือด้วยอะไรคะ ไอ้ตรงตติยาวิภัตติตรงเนี้ยเอนะอ่าเราแปลว่าด้วยด้วยอะไรคะด้วยอำนาจ เราก็เชื่อมตรงเนี้ย แห่งเนี่ยเบอร์หกนะก็คืออะไรคะฉัตถีตับปุริสสมา ด้วยด้วยคือตติยานะคะแล้วก็วัสสะเนี่ยเป็นวัสเสนะตรงเนี้ยแปลว่าอำนาจ ด้วยอำนาจ แห่ง แห่งอะไรคะอัธยาศัย ทับศัพท์ไปเลยนะคะตรงนี้ เรียบร้อยแล้วก็จบนะจบตรงนี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นบทตะปูนะมันเป็นจุดแบบเอ่อ semicolon เราไม่ต้องใส่อะไรลงไปตอนเราแปล นะตอนนี้ถ้าเกิดว่า เราขึ้นใหม่อ่าขึ้นใหม่ตรงนี้ตัดสมาใช่ไหมอ่าแล้วก็ขึ้นใหม่ตรงนี้เราก็มาดูว่าเอ่อณตรงนี้เราเป็นประโยคอะไรเลขนอกใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นอะไรคะตัวจุด full stop อยู่ตรงนี้อ่าตรงนี้จุด full stop อยู่ตรงนี้เวลาเราจบเราก็เป็นปยานน้อยหรือหัวตะปูนะคะ เราก็เริ่มจากตรงนี้เลยอ่าตัดสมาตรงเนี้ยอ่าเราก็เริ่มตัวนี้ก่อนนะคะอ่า ตัวนี้ก็คือ เอ่อตัวตะเนี่ยเป็นตะศัพท์แปลว่านั้นใช่ไหมคะแต่ว่าตัวสมาเนี่ยเป็นอะไรคะปัญจมี ปัญจมีวิภัตติมันก็จะแปลว่าอะไรคะแปลว่าเพราะนะอ่า แล้วก็แปลว่าเหตุ นะคือเขาเลยแปลทั้งหมดว่าเพราะเหตุนั้น นะคะเพราะเหตุนั้น เวลาเราแปลเนี่ยเอ่อปัญจมีวิภัตติแต่จากกว่าเหตุใช่ไหม แต่ จากแล้วก็กว่าแล้วก็เหตุแล้วก็เติมเพราะไปอีกตัวหนึ่ง แต่เวลาเราแปลตัดสมาเราแปลว่าเพราะเหตุแล้วก็ตัวนี้ตาศัพท์แปลว่านั้นเพราะเหตุนั้นนะคะแล้วตอนนี้ตัวกาลสมีในในตัวเนี้ย ตังที่ว่าสั่งเนี่ยค่ะอันนี้เป็นอะไรคะกาลสัตตมีใช่ไหมแล้วก็คือตัวไอ้ตัวเนี้ย ที่วะสะเนี่ยมันเป็นกาลสัตตมีใช่ไหมไอ้ตัวตะเนี่ยมันเป็นตะศัพท์ถูกไหมคะมันก็แปลว่านั้นใช่ไหมคะที่ว่าสะแปลว่าในใช่ไหมในไหนในวัน ตัวที่ว่าสะแปลว่าวัน แต่ว่าตัวนี้เห็นไหมคะมันเป็นสองเป็นสามเป็นเจ็ดไม่ว่ามันจะเป็นตัวนี้มันเป็นสองแต่เวลาเราแปลแปลเป็นเจ็ดก็แปลว่าใน แล้วที่วะแปลว่าอะไรคะที่วะสะแปลว่าวัน แล้วก็ตะตะสับแปลว่านั้นในวันนั้นอย่างนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูประธานพอเราแปลตรงไอ้พวกกลุ่มกาลสัตตมีจบไปเรียบร้อยแล้วเรามาดูประธานนะประธานก็คือสัทธาอ่านะแล้วก็ใส่หมายเลขหนึ่งก็คือปัตมาวิภัตเอกาวจนะอันว่าพระศาสดาเรามาดูตรงตวาเลยเรากั้นไว้เรียบร้อยแล้วโอโลเกตวาแล้วก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าทรงเลยคะอันนี้เป็นราชาศัพท์ทรงตรวจใช่ไหมอ่าดูแล้วก็ ตวาแปลว่าแล้วทรงตรวจดูแล้วแล้วตัวนี้เหมือนเดิมเลยซึ่งอะไรคะตรวจก็ต้องซึ่งนะซึ่งซึ่งทำ อ่าซึ่งธรรมอันเป็นอะไรคะ ซึ่งธรรมอันเป็นอุปนิสัย นะ ซึ่งธรรมอันเป็นอุปนิสัยนะลักษณะนี้นะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ไปดูตัวสุดท้ายเนี่ยตัวสุดท้ายอยู่ตรงจุด full stop นี่เป็นอะไรคะเป็นกริยาคุมผ้ากเถสิเนี่ยแปลว่าตัด ใช่ไหมตัดแล้วแล้วก็ดูตรงสระอิอ่าสระอินี่มาจากอีอีอะไรคะอัจฉตนี อัจฉตนีแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้ว และอีเนี่ยกลายเป็นสระอิเพราะอะไรเพราะรัศอีให้เป็นอีอ่าแล้วก็รัศอีให้เป็นอีแล้วสอเสือมาจากไหนก็ลงอะไรคะ แล้วก็บอกว่าลงสะอาคม เนี่ยแต่ตัวเดิมเขาเป็นอะไรคะเขาเป็นกะถะ กะถะธาตุอ่าแปลว่าอะไรคะแปลว่าบอกแปลว่าอะไรคะแปลว่ากล่าวถ้าเป็นพระศาสดาก็แปลว่าตรัส นะแล้วก็เอาเป็นตัดแล้วสระเอมาจากไหนก็มาจากเอ เออะไรคะเอปัจจัยเอปัจจัยอยู่ในไหนคะอยู่ในกัตตุวาจก คือทั้งหมดเนี่ยเวลาตัวปัจจัยอยู่ในใน วาจกไหนตัวนั้นก็จะเป็นวาจกนั้นกริยาตัวนี้ก็เลยกลายเป็นกริยาที่อยู่ในไหนคะกัตตุวาจกก็เลยกลายเป็นกัตตุวาจกแล้วประโยคเขาล่ะคะประโยคนี้ทั้งประโยคทั้งประโยคเนี่ย เป็นประโยคอะไรคะเป็นประโยคกัตตุวาจก เพราะฉะนั้นอย่างอย่างเมื่อกี้ที่เราแปลกันเมื่อกี้อันนี้ก็เป็นอะไรคะตัวนี้ก็เป็นอปัจจัยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นกัตตุวาจกก็เหมือนกันอย่างนี้นะคะเอ่อพอเราเห็นตัวไหนที่เอ่ออันนี้เป็นกิยาอาขยาตเนี่ยสระอีใช่ไหมเป็นอีอชัตนีอันนี้ก็เป็นอะไรคะกัตตุวาจก พอเข้าใจไหมคะเอ่อเราก็จะเข้าใจง่ายๆเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เราเราได้ตัวกเถสิแล้วใช่ไหมกเถสิตัดแล้ว ตัดก็คือว่าพูดอะนะตัดก็คือบอกหรือพูดอะ พูดเนี่ยต้องหาใครคะหากรรมใช่ไหมซึ่งอ่าอังทุติยาเนี่ยสองซึ่งซึ่งอะไรคะกถะแปลว่าอะไรคะแปลว่า วาจาเป็นอะไรคะ เป็นเครื่องกล่าว ใช่ไหมคะเออตอนนี้มันก็ต้องมีคำว่าซึ่งก่อนซึ่ง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวอ่าอนุปุพพีเนี่ยแปลว่าอะไรคะแปลว่าลำดับ ใช่ไหมแต่เวลาเขาเชื่อมกันตรงนี้อ่ะค่ะเขาเป็นอะไร กันใช่ไหมคะเขาเป็นตัตติยาตับปุริสสมา โดยลำดับไอตัวเนี้ยคือตัตติยานะคะโดยลำดับ เราก็บอกว่ากเถสิ ตัดแล้วอนุปุพพีกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวแล้วก็เชื่อมตรงนี้ตติยาวิภัตติโดยลำดับนะคะแล้วก็จบจุด full stop ก็เป็นหัวตะปูนะคะขึ้นอันใหม่นะคะอันใหม่เวลาเราเห็นประโยคอะค่ะมันเห็นตัวนี้ตัวเดียว พอเราเห็นตัวนี้ตัวเดียวเราต้องโยกมาหมดเลย อ่ะพอเราเห็นตัวนี้ปุ๊บเรารู้ เป็นปุจฉา ปุจฉาก็คือเอ่อเป็นการตั้งเอ่อปุจฉาวิสัชนานะคะอ่ะเราก็เป็นปุจฉากับเอ่อเอ่อวิสัชนังนะคะจะเป็นปุจฉาวิสัชนาก็ได้หรือเป็นปุจฉาวิสัชนังก็ได้นะคะแล้วแต่ตอนนี้เวลาเราโยกพวกนี้มาเอามาจากไหน เป็นประโยคเลียนแบบเอามาทั้งดุ้นนะเอามาของเดิมเลยอันนี้เป็นสัทธาก็เอาสัทธามากเถสีก็เอากเถสีมาอนุปุพพิกถังเนี่ยก็เอามาหมดเลยเนี่ยตัวนี้คือเอามาหมดเลยแต่เวลาเรามีศัพท์ตัวนี้เข้ามาแล้วก็มีเอ่อเครื่องหมายคำพูดแปลว่าตรงนี้ต้องเป็น ประโยคตั้งคำถามนะคะเป็นปุจฉานะแล้วเราก็จะต้องมีตอนตอบแล้วตอนนี้เวลาเขามีปุจฉามาแล้วตรงนี้เขาจะต้องมีอิติตามมาด้วยก็คือต้องโยกอิติมาเพื่อให้มาเปิดคำว่าว่าแล้วก็มาปิดคำว่าดังนี้ นะอันนี้เราต้องเข้าใจเองนะว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยพอเราเป็นวิสัชนังหรือวิสัชนาเนี่ยเราก็จะต้องมีอิติมาเปิดตรงนี้ว่าว่าแล้วก็ตอนจบก็คืออิติดังนี้ เหมือนกันแล้วเวลาเราทำตรงเนี้ย เราทำเหมือนเดิมทุกประการนะก็คืออะไรเอาจากประโยคเดิมมาอ่าประธานคือสัทธากิยาคือกเถสิแล้วพอนี้ตัดไล่อนุ ปุพพีกถังก็คือเอาตัวเดิมมาทั้งหมดเลยนะแล้วก็เริ่มปัจฉาอันว่าอะไรคะอันว่าอันถาม อ่าเพราะเป็นวิสัชนางหรือว่าเป็นวิสัชนาก็ตามอันว่าอันแก้ อันว่าอันแล้วก็แก้อย่างนี้นะคะลักษณะจะเป็นอย่างนี้ พอเราได้ปุจฉาเสร็จอันว่าอันถามแล้วก็อิติว่า สัทธาอันว่าพระศาสดากเถสิตัดแล้วอนุปุพพีกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับใช่ไหมคะเสร็จแล้วตัวเนี้ยมันเป็นอะไรคะมันเป็นนิบาตใช่ไหมเขาจะแปลว่าอย่างไรนี้ เนี่ยแปลว่าอย่างไรนี้นะเสยยเสยยาทีทังนะคะเสยยาทีทังอย่างไรนี้อิติดังนี้นะพอเสร็จเราก็ ตอบใช่ไหมคะ วิสัชนางหรือวิสัชนาอันว่าอันแก้ นะคะอ่าอันว่าอันแก้แล้วก็อิติตามหลังตรงกิยาคุมภาคตรงนี้นะคะอ่าอิติอิติว่าใช่ไหมคะเราก็มาต่ออันนี้โจทย์จะให้มานะพอโจทย์ให้มาเราก็ดูตรงนี้เลยกระถาง อ่ะกระถางก็แปลว่าอะไรคะซึ่งไอเนี่ยตรงนี้นะคะ อังทุติยาซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งทาน อันนี้ศีละกระถางซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งศีลอันเนี้ยอันนี้ทานกระถางนี่ศีละกระถางอันนี้สักขะกระถางใช่ไหมอันนี้เป็นสวรรค์นะคะอ่าก็บอกซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งสวรรค์นะเสร็จแล้วตอนนี้ตัวต่อมาตัวนี้ตัวนี้มาก่อนนะเออไอตัวนี้เราต้องรู้ตัวนี้ก่อนอ่าอังทุติยานะเราก็จะแปลว่าอะไรคะซึ่งใช่ไหมคะตัวนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่าโทษ นะคะอ่าอาทีนวังแปลว่าซึ่งโทษนะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วไอโอกาลังนะคะโอกาลังเนี่ยแปลว่าประพฤติต่ำ นะคะโอกาลังแปลว่าประพฤติต่ำนะคะเนี่ยอังทุติยานะซึ่งเอ่อประพฤติต่ำนะคะ ซึ่งความดีกว่านะคะซึ่ง ความประพฤติเป็นความประพฤตินะคะความประพฤติต่ำ นะคะอันนี้โอกาลังนะคะตอนนี้ตัวนี้แปลว่าเศร้าหมองใช่ไหมคะเราก็บอกว่าซึ่งอะไรคะสังกิเลสัง ซึ่งความ อันนี้ต้องใส่ความหมดเลยนะทั้งสองอันซึ่งความเศร้าหมอง อ่าเสร็จเรียบร้อยตรงนี้มีสังเนี่ยสังแปลว่าอะไรคะเป็นอุปสรรคแปลว่าพร้อม แปลว่ากลับแปลว่าดีแล้วก็ใส่คำว่าพร้อมซึ่งความเศร้าหมองพร้อม เติมพร้อมไปด้วยนะเพราะมันมีสังเนี่ยนะตัวเนี้ยสังตัวเนี้ยนะอ่ามันมาจากตัวนี้อ่าแล้วแปลงเป็นอย่างนี้นะคะโอเคไหมคะแล้วตอนนี้เนกขัมเมอันนี้ก็เป็นสระเอก็เป็นเจ็ดในนะคะในการออกบวช ในการออกบวชนะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็เราเราก็มาดูต่อนะคะเราเราเรายังไม่แปลถึงตรงนี้เราจะต้องมาแปลตัวนี้ก่อนนะคะอ่าซึ่งอะไรคะ อ่าเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะซึ่งโทษอ่าแล้วก็อะไรคะซึ่งความประพฤติต่ำใช่ไหมคะอ่าซึ่งความเศร้าหมองพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราอย่าลืมตัวนี้อ่าเราต้องตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมาตัวต่อตัวนี้นะคะตัวนี้พอเสร็จจากตัวนี้มาแล้วอะค่ะเราจะต้องแปลตัวนี้มาต่ออันนี้นะคะ อ่าแล้วก็แปลตัวนี้มาต่อ อ่ามาต่อตัวนี้เลย นะคะก็คือสรุปต้องมาแปลตัวนี้ต่อนะคะ กามาเนี่ยเป็นกามนะคะอ่าตัวนี้เป็นกามนะคะตัวนี้กามแล้วตัวนี้เป็นอานังอานังก็คือหกมันมีสี่กับหกใช่ไหมคะเราเอาหกนะคะแล้วก็เป็นพหุวจนะก็เติมทั้งหลายใช่ไหมเราก็บอกว่าแห่งอะไรคะหกก็คือแห่งจุดๆทั้งหลายแล้วตรงนี้ใส่กามแห่งกามทั้งหลายนะกามานังเสร็จแล้วก็เรามาต่อตรงนี้อ่าแล้วก็บอกว่า อ่าอันนี้แปลว่าอานิสงส์นะคะอานิสงส์เนี่ยไอตัวเนี้ยอังเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นตัว เติมอย่างนี้นะคะตัวนี้ขหิตอ่ะมันก็เป็นงองงู เนี่ยสอเสือเนี่ย เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยอ่าตัวสังเนี่ยนิคหิตกลายเป็นงองูก็เป็นอานิสงส์นะคะตัวนี้ก็กลายเป็น อานิสงส์อย่างนี้นะคะอ่าซึ่งอานิสงส์ใช่ไหมคะอ่าในการออกบวชนะคะแล้วก็อิติดังนี้ โอเคไหมเท่ากับเวลาเราแปลพวกตรงนี้จบไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาแปลตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อย เราต้องอย่าลืมแปลตัวกามานังนะคะแห่งกามทั้งหลายนะคะเอ่อซึ่งอานิสงส์ในไหนคะในการออกบวชอิติดังนี้โอเคไหมโอเคนะคะทุกคนเข้าใจหมดแล้วเนาะ เข้าใจ
ครับ